ของดินโคลนที่มันถล่มขึ้นมาค่ะที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ยังปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายอยู่คือตอนนี้มีข่าวมาแจ้งคุณผู้ชมได้ทราบกันคนหายนะคะสิบสามคนตอนนี้ค้นหาจนเจอแล้วนะคะปฏิบัติการต่อไปก็คือการเร่งฟื้นฟูสถานที่แห่งนั้นนะคะเพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะแล้วก็เยอะมากด้วยนะคะ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะเอาภาพให้คุณผู้ชมได้ดูนะเจ้าหน้าที่และก็หน่วยกู้ภัยปฏิบัติการค้นหาเป็นวันที่สองแล้วนะคะหลังจากที่จุดนี้ดินโคลนสไลด์บริเวณปากซอยประตักสองที่กะรนตัวเมืองภูเก็ตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ การค้นหาก็ยากลำบากเหลือเกินนะคะเพราะว่าเขายังเชื่อว่าที่ห้องห้องนี้ค่ะมีผู้สูญหายอยู่อีกสองคนก็เลยต้องแบ่งทีมค้นหากันเป็นสองจุดด้วยกันนะคะด้านล่างเนี่ยใช้วิธีการตักดินออกค่ะเพื่อหาผู้สูญหายอีกคนนึงนะคะส่วนอีกจุดอยู่ที่ด้านบนก็มีคนติดต่อเข้ามาติดต่อผู้สูญหายนะคะบอกว่าตอนนี้มีคนสูญหายอย่างน้อยสองคน เจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้วิธีการแบบนี้ค่ะเอาน้องหมาเนี่ยไปดมกลิ่นเพื่อค้นหา แล้วก็สามารถเจอ ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกสามคนนะคะ รวมผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินโคลนถล่มทับบ้านพักครั้งนี้สิบสามคนด้วยกันค่ะค้นหาพบปุ๊บท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะคะท่านก็สรุปให้ทราบกันบอกเหตุการณ์ครั้งนี้มีคนเสียชีวิตสิบสามคนเป็นคนไทยสองคนรัสเซียสองคนและเมียนมาเก้าคนค่ะแล้วก็มีคนเจ็บด้วยสิบเก้าคนด้วยกัน ดูสภาพบ้านแต่ละหลัง
ครับ
พังไม่เป็นท่า
อืม
จากการสำรวจในสองร้อยเก้าครัวเรือนนะคะที่เดือดร้อนค่ะ ตอนนี้นะคะผู้ว่า มีการประชุมสรุปผลการช่วยเหลือแล้วนะคะแล้วก็ประกาศยุติการค้นหาร่างผู้สูญหายจากเหตุการณ์นี้แล้วเพราะว่าไม่มีการแจ้งคนหายเพิ่มเติมแล้ว
ครับ
คนไทยที่เสียชีวิตสองคนญาติติดต่อมารับศพไปบำเพ็ญกุศลเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้คนต่างชาติค่ะหน้าจอนะคะคุณผู้ชมผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่กำลังพิสูจน์อัตลักษณ์อยู่นะคะ แล้วก็จะต้องแจ้งต่อไปที่สถานทูตต่อไปและสถานกงสุลเองก็ดำเนินการแจ้งญาติผู้เสียชีวิตมาติดต่อขอรับศพแล้วค่ะ
ครับ ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยภาพมุมสูงครับจุดเริ่มต้นที่ดินมันถล่มลงมาคนในพื้นที่จะเรียกจุดนี้ว่าเขาหน้าเกิดนะครับสิ่งที่เป็นประเด็นคือจุดบนสุดของเขาหน้าเกิดเป็นวัดชื่อดังในภูเก็ตชื่อวัดพระใหญ่จุดเด่นก็คือว่าพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านบน
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของดินสไลด์อยู่ถัดไปที่ด้านหลังพระพุทธรูปแค่ไม่กี่เมตรครับคุณผู้ชมครับ
อืม
เป็นจุดที่กำลังมีการก่อสร้างลานจอดรถแล้วก็ห้องน้ำอยู่เห็นภาพนี้จะเห็นชัดเลย
ชัดเจนเลยนะคะ
นี่นะฮะ
อ๋อ
สไลด์ลงมาเป็นทางแบบนี้เลย
ค่ะ
ทีมข่าวช่องแปดได้ไปถามเรื่องนี้กับนายสุธาประทีปณถลางนะครับอดีตคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตแล้วก็เป็นอดีตสสภูเก็ตท่านบอกว่าจริงๆเรื่องนี้วิตกกังวลกันมาหลายปีแล้วตั้งแต่มีการก่อสร้างพระใหญ่และเอาไปไว้บนยอดเขา
เขาก็หวั่นใจกันอยู่เนาะ
ใช่ครับท่านบอกท่านเคยแอบขึ้นไปดูหลายครั้งนึกในใจเสมอว่าสักวันมันต้องเกิดอะไรแน่ๆ
นั่นน่ะสิ
นะฮะท่านบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาจากการปล่อยปละละเลยของเจ้าที่ท้องถิ่นด้วย ไม่ได้บังคับใช้กฎหมายให้มันเข้มงวด จนเกิดดินสไลด์ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเสียชีวิตเยอะมาก ฟังเสียงท่านสุธาครับ
พื้นที่แถวนั้นเนี่ยนะผมบอกเลยว่าถ้าปล่อยให้ พระพระใหญ่เนี่ยพัฒนาขยายพื้นที่ออกไปรอบๆนะ นี่อาจจะอันตรายจะเกิดอีกนะครับเกิดเกิดอีกแน่นอนผมยืนยันเพราะว่า ก่อนหน้าก่อนหน้าจะมีการพังทลายเนี่ยผมได้ขึ้นไปดูด้วยความกังวลนะว่าผมเนี่ยต่อสู้เรื่องของการคัดค้านในการก่อสร้างพื้นที่สูงเนี่ยมาตลอดผมเป็นคณะกรรมการ สิ่งแวดล้อมจังหวัดเนี่ยเป็นคณะกรรมการจะประกาศพื้นที่คุ้มครองจังหวัดเนี่ย ผมคัดค้านเรื่องของการก่อสร้างพื้นที่สูงมาตลอดและไม่ยอมให้มีการขยายจากแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมาตั้งนานแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยถ้าตราบใดเนี่ยนะเรามีการพัฒนาในพื้นที่สูงเนี่ยเราจะต้องสูญเสียอีกเยอะนะอย่างที่ป่าตองป่าตองเนี่ยเป็นพื้นที่อันตรายทั้งนั้น
อืม
ทีนี้มันก็มีข้อสงสัยด้วยนะคะ ว่าการก่อสร้างลานจอดรถ และก็ห้องน้ำของวัดเนี่ยมันเป็นต้นเหตุไหม
ครับ
เออตรงนี้คนได้คิดกันได้นะคะ แต่ทีนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็สงสัยแล้วตั้งคณะกรรมการขึ้นมา แล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเลย คือป่าไม้เนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงภาคประชาชนด้วยนะคะ ที่เข้าไปร่วมหาคำตอบอะว่าแท้จริงแล้วมันเกิดจากสาเหตุนี้ไหม
ครับ
ยังไงก็ตามแต่นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็จะต้องหามาตรการอื่นๆต่อไป
อืม
คือต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นน่ะ
ใช่ครับ
นะ
อันดับแรกตรวจสอบก่อนเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เกาะลันตาไปดูเรื่องของสถานการณ์ฝนหน่อยคือชาวบ้านเขาหวาดเสียวเพราะว่าภูเก็ตก็เจอหนัก
ค่ะ
เกาะลันตาเมื่อวานนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มีเรื่องของน้ำท่วมดินสไลด์จากภูเขาด้วยนะครับพ่อค้าแม่ค้าวิ่งหนีกันกระเจิงเลยเพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันกับที่จังหวัดภูเก็ต คุณผู้ชมครับเวลาธรรมชาติเขาพิโรธอย่างเงี้ย
อืม
น่ากลัวนะฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ดินภูเขาที่อยู่ด้านหลังตลาดนัดบ้านสาลาด่านครับตำบลสาลาด่านอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ดินมันสไลด์ลงมาแบบนี้ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยภาพนี้เห็นชัดมากเลยเนี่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 ย เวลาลงมาแล้วทำอะไรไม่ทันแล้วครับ ทั้งเศษไม้ทั้งก้อนหินขนาดใหญ่ ถามว่าทำไมถล่มคลืนขนาดนี้เพราะฝนตกหนักต่อเนื่องสองชั่วโมงกว่าครับ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ยวิ่งหนีกันก่อนเพราะกลัว ไม่รู้มันจะตามลงมาอีกกี่มากน้อย จนกระทั่งฝนหยุดตกและดินภูเขาหยุดสไลด์ เข้าไปสำรวจความเสียหายกันก็ปรากฏว่าเจอก้อนหินก้อนใหญ่กองดินเศษไม้เต็มไปหมดนะครับ
โหดูมันก็ขวางทางน้ำกันด้วยนะ
ใช่ครับ พ่อค้ากุ้งในตลาดบอกว่ากำลังเตรียมของจะขายได้ยินเสียงเหมือนฟ้าผ่าก่อน หลังจากนั้นดินภูเขาถล่มลงมาหลังตลาดเลย ตัวเองกับคนอื่นๆพากันวิ่งหนีตายนะครับเพราะกลัวซ้ำรอยภูเก็ต เพราะดีที่ทุกคนปลอดภัย ส่วนอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปที่ให้เห็นว่าฝนตกบนเกาะลันตาหนักขนาดไหนนะครับ ในพื้นที่บอกตกหนักมากจริงๆครับเช้าเมื่อวานนี้น้ำท่วมระบายลงทะเลไม่ทันน่ะ
ไม่ติดไม่อะไรเลยฮะ
และบางจุดน้ำมันผุดจากท่อครับมันดัน ระดับน้ำสูงประมาณครึ่งล้อรถยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์บางคันต้องเข็นผ่านกันไปเพราะว่าขี่ฝ่าน้ำท่วมกันไม่ไหว รถยนต์บางคันต้องค่อยๆขับกันไปเพราะว่าคลื่นมันจะซัดเข้าร้านค้าเดี๋ยวพังเสียหายไปอีกนะฮะ
อืม
นู่นนะครับรถวิ่งอยู่ไกลๆนู่นนะครับต้องไปเกาะ ตรงเกาะกลางถนนเอา เจ้าของคลิปก็ถ่ายคลิปโพสต์ระบายความอัดอั้นนะครับเพราะเดือดร้อนกันมาก
ค่ะ
เขาบอกฝนตกทีไรท่วมแบบนี้ทุกที
เบื่อเนาะคนแถวนั้น
อ๋อ เซ็งข้าวของเสียหาย
ค่ะ
คือชาวบ้านก็สะท้อนบอกว่าเวลาทำท่อระบายน้ำอ่ะชอบทำแบบขอไปที
อืม อ่า ไม่เรียบร้อยอ่ะ
ไม่เรียบร้อยพอถึงเวลาจะใช้งานแล้วมันระบายลงทะเลไม่ทันพอทำเสร็จปุ๊บข้าวของก็ไม่เก็บไปขวางทางน้ำ
โอ้
แล้วสุดท้ายไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลมารับผิดชอบเลย ถ้าเกิดหลังจากนี้เห็นคลิปนี้เห็นข่าวนี้ลงพื้นที่แก้ไขให้ชาวบ้านหน่อยนะครับเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับ
ค่ะ ตอนนี้จะไปไหนกันนะเช็คสภาพอากาศกันให้ดีๆเนาะ
ใช่ครับ
ถนนหนทางต่างๆนะคะ
อืม
เลย